มาพี่น้อง มื้อนี้เตรียมเคลียร์หลังบ้านจ้ะ แต่เช้าเลยวันนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะ อืม นอน นอนตั้งแต่ตื่นไหมคือได้เฮ็ดเวียกโลดวะนี่
โอ้ จังหวะ
<laughs>
จังไหนอยู่นี่เฮ็ดบ่ บ่ไปบ่มานำเพิ่น
เฮ็ดเวียกก่อนเดินทางไปกรุงเทพ บรรยากาศแบบดีจ้ะพี่น้องจ้า อืม อันนี้ก็เคลียร์ออกให้หมดเลยนะคะ มื้อนี้ก็สิได้เป็นแปลนพี่น้อง อืม อันนี้ก็น้าแล้วจ้ะเพิ่นมาเฮ็ดให้
นี่เวียก
ชิกะอาวันแต่ละหลุงปุ้งปุ้ง จกออกได้ง่ายเลย
วันนี้เนาะ
พื้นที่หลังบ้านเฮ็ดออกคือสิกว้างคักจ้ะพี่น้องจ้า เสียงวัดก็ตึมตึมตึมอยู่
อืม
มีตลาดนัดจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้วันที่หยังวันที่สิบ มีทุกวันที่สิบกับวันที่ยี่สิบหกเหรอ
บ่รู้คือกัน
พี่น้อง เด็กๆวันนี้ยังเช้าอยู่นะคะ นั่งนั่งจิบกาแฟอยู่หลังบ้านนะคะ
ครับผม
มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวฟันสิไปเฮ็ดงานโอ้
จักแนมหยังนี่
คือทรงผมคือแบบล็อก เดี๋ยวเขาสิว่าแคปไปลงส่องศาลาอีกสิ
แคปไปแล้วบ่
<laughs> คือเล่นอยู่ทางขุนทวนทวนทวนอยู่โอ
โอ้จัก้สิทรงผมออฟออฟฟ้า
ย โอป่าโอป่าโอป่าพุ่นเด้เนี่ย เบิ่งอาวันกำลังพูเห็นหมาอ้ายเพิ่นเพิ่นบ้านป้าเพิ่นเพิ่นนำแม่เพิ่นป้าเพิ่นมาทางกันอยู่ข้างหน้า นะพี่น้อง
แมวแมวแมว
ตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องจ้า ก็สิมาจิบกาแฟอยู่หลังบ้านตากแดด อ่า รับแดดนิดหน่อยนะคะ นี่ อันนี้ก็ช่างประจำบ้านนะคะ กับลูกก็มาแต่เช้าจ้ะพี่น้อง ช่างไอ้ผู้ไทยคนนี้แหละที่เอากบมาให้ที่โอ้ยสองสองตัวไหนเห็ดอยู่ มันจอยหมดแล้ว
เอาขึ้นมาเครื่องอีกอะไรพี่ มันจะได้ง่ายเบิดเลย
อืมคุณแม่ก็มาแต่เช้าพี่น้องจ้า คุณแม่มาแต่เช้ามาดูงานช่วย
สวัสดีค่ะ
มาก็มาอุ้มหลานโลดพี่น้อง
อุ่มแต่ร้านโอ้ยพอบอกแพ้แว่มาได้จะได้ร้านแก่เลยคุณเนี่ย
<laughs> อุ้มหลานอุ้มอุ้มหลานชิหลานวันไปก่อน
อาวันหลานชื่อหลานวันเนี่ยนะ
อืม
อ่ะอยู่นี่แหละลูกก็
มาเบิ่งน้องชายเพิ่นเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องอันนี้ก็น่าเป็นน้องของคุณแม่นะคะ ที่มาทำให้ เมื่อมื้อนี้สร้างครบหน้าครบตาเลยพี่น้องจ้ามาแต่เช้าเลย
เออ
โอ้น
เอาคนอันนี้ถึงมาทั้งถือเอาเตาเตยนี่ วันนี้เอาขึ้นห้าล้าน จ้ะ
ตรงนี้ที่เพิ่นขุดนี่มันสิเป็นหม้องจอดรถเก่าเด้อจ้ะพี่น้องสิเป็นอิฐจ้ะ ขุดออกมาเพิ่นดินออกมาก็มาโปะหม้องที่มันต่ำๆลมๆลงไป เราสิได้รู้ว่าเราสิได้สั่งหินจักรถจักหยังมาลงมาทับอีก หม้องลมๆจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เคลียร์ อันนี้เมื่อวานคุยกับช่างแล้วจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เคลียร์เทปูน เทปูนวางท่อ เทปูนฮอดต้นบักหมี่พี่น้องรอบบ้านจ้ะ วางท่อนำแล้วก็เฮ็ดแผ่นน้ำ แผ่นน้ำประปาจะเฮ็ดหม้องต้นมัน ต้นบักฮุ่งนี่จ้ะพี่น้องเอาต้นบักฮุ่งออกแต่ว่าต้นต้นนั้นบักม่วงสองต้นนี่ก็สิได้เก็บไว้จ้ะพี่น้องจ้า แค่พื้นที่ข้างหลัง ไม่รวมแมคโครนะคะพี่น้องเทปูนนี่คือวงเงินหนึ่งแสนบาทนะคะ งานหนักอยู่จ้ะพี่น้องจ้าคืออ้ายเพิ่นเฮ็ดให้ดีแต่มันรอบบ้านพร้อมจ้ะ รอบบ้าน วางท่อให้อย่างดีนี่จ้ะเพิ่นกำลังคุยกันอยู่ อันนี้จะเป็นห้องน้ำเก่านะคะตรงนี้มุมนี้มันก็เลยแบบเก่าๆแน่ แต่ส่วนห้องน้ำอันนี้ที่ทำฝั่งนี้สองห้องติดกันนะคะ อันนี้ก็ช่างเป็ดนะโอ้ยแต่งตัวรอเถอะวะเงอ <laughs> สั่งยิ้มเปื่อยๆเว้ย นี่ละพี่น้องสร้างเฮ็ดบ้าน มีสองสามคนนี่ละจ้ะสองคน สามคนกับไอ้อึง ตรงนี้ อ่าสิปูพื้นออกมาฮอดกกบักหมี่เนาะพี่น้อง ส่วนฝั่งทางพุ่นมากเพิ่นปลูกหญ้าญี่ปุ่นจ้ะ จักสิเป็นทรงใดดอกตอนต่อไปก็จังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นทรงใดอันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องดูเฉยๆนะคะว่าตอนนี้ทิพย์ทำอะไรบ้างแล้วอยู่ที่บ้านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า กกบักหมี่ก็สิเอาไว้จ้ะพี่น้องอันอันใบอยู่ข้างล่างนั่นก็สิลิออก ต้นขนุนนะคะให้หนุนบ้าน เพิ่นว่า สิได้แปลนเอิดเติด ห้องน้ำนี่ก็ทันได้แล้วดอกพี่น้องให้เพิ่นเคลียร์บ้านให้แล้วก่อนข้างนอกจั่งเฮ็ดทีหลัง อืม กกบักหุ่งน้าเพิ่นมาปลูกไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ทิพย์จะได้ไปบิด บิดเอาไปตำกินก่อนที่สิถูกปั๊ม <laughs> โอ้ยหน่วยงามดีอีหลีจริงๆแล้วทิพย์อยากเอาไว้อยู่เด้อจ้ะแต่ว่าตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดแท่นน้ำแท่นน้ำประปาแล้วก็เจาะน้ำบาดาลพี่น้องจ๋า เพราะว่าตอนนี้ทิพย์ใช้น้ำอันน้ำประปาแล้วเขาเจ้าดูดมาจากบึงเฮือใดบุมาตอนแรกๆทิพย์คันคันคันโตคันคันโตคันตนพี่น้อง งานเกตเลยนะ อาบน้ำบึงแล้วคัน ผ่านลงว่าอยากได้จักคันอยู่ซั่นพี่น้องแมคโครสิบ่ได้ไปเฮ็ดอั่น ให้อั่นอยู่สวน อั่นสวนแม่อั่นสวนแม่เฒ่าบ่เขาเอิ้น อยู่ฟาร์มปลาเพิ่นจะได้เฮ็ดอยู่พู้นล่ะเบิ่งทรง มาอยู่อยู่ซื่อซื่อบ่เป็นเดะไปปรับคูสาปรับ สาปลาสากุ้งอยู่พู้นล่ะจ้ะ โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ใกล้เลยจ้ะ นี่เหลืองานผ้าม่านอยู่เด้อพี่น้องจ้าพู้นละมากมาแต่กรุงเทพก่อนจ้ะ วันนี้ช่างก็จะมาติดแอร์นะคะ ติดแอร์ห้องครัวนะคะ อันนี้เพิ่นกำลังสั่งงานกันอยู่จ้ะพี่น้อง ติดแอร์ห้องครัวพร้อม ทั้งหมดบ้านหลังนี้ก็ติดแอร์อยู่หกตัวนะคะ เฮาบ่ได้เฮ็ดเวอร์ดอกพี่น้องจ๋าแต่สิ่งไหนที่เฮาเฮ็ดแล้ว ที่เฮาอยู่แล้วมันบ่สำบาย ร้อนรึอิหยังหม้องใดหม้อง เฮาเฮ็ดเอาตามเฮาที่เฮาสำบายใจจ้ะพี่น้องจ๋าคือว่าล่ะสบายใจก็ทำเลยนะคะบ่ว่ากัน ชอบใครชอบมัน ทั้งหมดก็เคลียร์อยู่พี่น้อง เคลียร์ของมีแต่ขวดเบียร์รถเว้ย อาชีอาวานนั่งลงค่ะ ชีอาวานอยากได้แมคโครมันบ่ลูก ได้แมคโครมันบ่ถามกันดู <laughs> วางวางวางเอ้ยจะแม่นหาวกวางเนาะตื่นเช้าโพดแม่นบ่ลูก หึ
สิไปเก็บเอาแล้ว โอ้หุ่นน่ะพี่น้องกำลังเอาหากไม้ออก ต้นไม้ ต้นหยังเฮ้ยนี่ ต้นหยัง โอ้ต้นหมาก แต่พอหากมันฟุยแล้วไหม มันก็สิได้เอาอันนี้ออกคือเก่าตัวนี่
ไอ้ผู้ไทยก็สิบ่มาเฮ็ดอันนี้อยู่บ่
พี่น้องโอ้ย หากหลายคัก
แม่นี่เพิ่นก็สิเอาออกมาบ่ถ้ามันเห็นถ้ามันเห็น เอาถ้ามันถือ
พูนเสียดายเสียดายต้นบักฮวง
กำลังว่าสิมาเด็ดบักฮุง
เสียดายบักฮวง
ถ้าถามว่าถือก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะ เราแต่บอกเราว่าอย่าเพิ่ง
มันสิได้ก้นอันนี้ออกไง
แต่บ่ได้มันบ่ถือหรอก
<laughs>
เอาเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดอ้อมๆคือจังซี่บ่เพิ่นก็สิมาจกคือจังซี่บ่
เดี๋ยวว่าข้ามือมันคือเก่าโอ้ยเสียดายบักฮวงพี่น้อง
โอ้ยเด็ดนั่นล่ะเออ
เอาเด็ดเอาเด็ดเอา
ตำสดๆจังแซ่บเด้อ
โอ้ว่าเป็นก้นน้องสาบัดนี้
น้อยๆสิบ่ขมบ่
หน้าเพิ่นเด้อครับครับให้อยู่พุ่น บ่ติงเลยอ่ะ
ตำไรจังเลย
มาลุ้นซอยกันพี่น้องมาลุ้นซอยกัน
นี่เป็นแม่แม่ต้นนี่แหม่ โอ้มันหน่วยมันแต่ละหน่วย
โอ้ยทั้งล่างคือดินดำแท้
อยู่ไกลดินเนาะ โอ้ได้หลายสามอยู่เลยพี่น้อง
โอ้
มีแต่หน่วยงามๆ ต้นนี้มีแต่หน่วยงามๆแหมมันสิบ่ขมบ่นี่ มีหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่ง
อืม เอาตำบักหุ่งสู่เพิ่นกินบัดนี้ ปรับระดับเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวพายางไปส้มทั้งหลัง นี่ล่ะเพิ่นก็ขี่คันนี้ละมาแต่เช้าๆพู้นโอ้ย เสียงหยังน้อกุลุกกุลุกกุลุกอยู่ข้างที่นอน นี่ กำลังปรับก็สิ กันไปทางพู้นหม้องนั้นมันเป็นโนนๆนี่ครับหม้องนี้เป็นโนนๆเราสิเฮ็ด slope ลงไป หาห้องน้ำจักหน่อย เพราะมันสูงกว่าเรือนครับ นั่นระดับเรือนที่อยู่นี่สิเทพื้นระดับนี้มันออกมาจั่งซี้แล้วมันหม้องนี้มันสูงกว่าเรือน ก็เลยสิไล่ระดับลงไปก็สิลาดพื้นแค่ฮอดนี้ หม้องนี้ก็สิเฮ็ดเป็น ลานอเนกประสงค์ก่อนก็น่าจะปลูกหญ้าปลูกหยังไปก่อนครับปรับพื้นที่ปรับสภาพหน้าที่ดินหน้าดิน ปลูกหญ้าญี่ปุ่นโอ้ออกแล้ว โอ้ คือใหญ่คือเลิกแท้ ป๊าด ดินก็ดิน สงสัยเอามาถมใหม่อันนี้ เป็นดิน ขี้หินแห่นำ เอาออกได้แล้วบัดนี้ถมหลุมบัดนี้ <laughs> มื้อนี้มอบหมายให้ช่างเพิ่นควบคุมงานเลยมื้อนี้ช่างผู้ไทยมื้อนี้ ผมจักหน่อยก็สิไปแล้ว จักหน่อยก็ขับรถไปกรุงเทพแล้ว คร้านเด้อยู่ไกลเติบอยู่เด้อกรุงเทพก็ได้ มื้อนี้พามาเบิ่งแมคโครก็แล้วกัน <laughs> แมคโครมีฮอดผานหน้า อยากได้อยู่เดะ <laughs> หวงต้นบักหุ่ง <laughs> ตำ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 ว่าซั้น อยากได้ไปขับเล่นจักคันเดะเนาะพี่น้องเนาะ แต่น้อยน้อยก็ไปยืนเบิ่งจั่งซี้ละ ดีหลาย เห็นพ้อตอพร้าวแล้วนั่น มันกำลังทำใจเดี๋ยวก็สิไปขุดออกอีก <laughs> เอาล่ะบัดนี้พี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่ง อัปเดตมื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่ ปรับสภาพดิน บ่แม่นปรับสภาพดิน ปรับพื้นที่ ปรับสภาพดินมัน อั่น ปลูกนั่นปลูกนี่ตั่วนะ <laughs> ปรับพื้นที่แล้วแล้วก็จั่งสิปรับสภาพหน้าดินใหม่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ล่ะสิมาเอาตอนี้ออกบัดนี้ ตอพร้าวนี่ครับ เมื่อกี้ตอหมาก ต้นม่วงยังคงไว้เด้อพี่น้องเด้อ ต้นบักม่วง ต้นบักหุ่งนี่บ่แน่ใจครับ <laughs> ยังที่เพิ่นเสียดาย หน่วยมันงาม จั่งซั้นล่ะเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดอิหยังมื้อนี้เป็นจั่งใดอยู่ ขอบคุณหลายหลายสำหรับการติดตามเด้อครับเด้อ คลิปนี้บ่ได้มานั่งกินข้าวให้เบิ่งมาพาเบิ่งรถแบ็คโฮนะครับเด้อ <laughs> โอเคเนาะครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามคือเก่าเด้อ ทางช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับ สำหรับมื้อนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ